ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับพ่อค่อยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอา
เอา
ครับ
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไทยเดียดแจ้งแล้วเด้อย่านฟ้าย่านฝน
ครับ
เพราะว่าอำเภอซ้ำสูงมื้อนี้บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟอำเภอซ้ำสูงเนาะ
แมน
ครับผม
พญาแถนได้กราบได้ไหว้พญาแถนเพิ่นสิตกดูนะ
บ่เป็นพญานาคก็พอ
พญานาคอยู่ในร้านค้า
เอาพี่น้อง
พญาแถนอยู่เทิงฟ้า
โน่โน่หัวมวนเนาะครับผม
เอามื้อนี้วันที่10 มิถุนายน
ครับ
2566
ครับ
EP ที่ 63
ที่ 63แล้วพี่น้องเด้อ
ก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ FC กันเด้อ
ครับ
แม่หูห่อนแม่
แม่ใดพอแม่ร้อย
แม่หูห่อนแม่เลาะสูง 113แม่
13 เอาครับผม
แม่หูห่อนโทรมาหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย
ครับ
มีแต่คนห้องบัดนี้เพิ่นปิดไปแล้วก็คนปวดเข่าก็หลายคนอยู่ <laughs> เอา ตัวแรกเด้อไปหากนกรัฐอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
เอาพอจะใจข่อยเฮ็ดคอกกันเด้อวันพุธจังออกมาส่งข่อยท่านว่า
ครับ
ได้เลยเอาตัวที่สองแม่ท้องตัวที่สองไปหาบ่าวเกมหนุ่มเกมเด้อ
ครับ
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับปิดหน้าคอกเขาพอเนาะ
ปิดหน้าของมาเบิ่งหน้าข้อเอาไปเลย
เอาไปเลย
ตัวที่สามแม่ลาตีเด้อ
ครับ
แม่ลาตีอยู่ไออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ก็คือจัดส่งรอบ
FC เก่า
จัดส่งรอบบ่ายนี่เนาะ
แม่นแต่ส่งรอบใบ FC เก่า
ส่งรอบบ่ายครับผม
เอาขอบบุญขอบคุณให้คำคำคุณคุณโศกโศกมันมัน
ครับ ครับผม
ให้มีเลี้ยงให้มีขี่เพียกำไรเลี้ยงง่ายๆออกลูกเป็นตัวแม่เด้อแม่ทองเอ้าเมื่อนี้มีน้ำเสนอสองตัว
โอ้มือนี้มีอยู่สองรายการเนาะครับเนาะสองตัวพี่น้องเด้อ
แม่นแม่ทองหนึ่งแล้วก็พวกที่ทองหนึ่งเด้อ
ครับผมเอาเบอร์กันแม่แรกเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่แรก
ครับผมเอา
เมื่อนี้ก็นั่นแหละทั้งเงียก
แม่แรกนี่ เป็นไงครับผมสถานะเพิ่น
แม่นี่ความสูง147บวกลบ
147บวกลบด้วยพี่น้องเด้อ
สถานะทองกับเก้าเจริญได้7 เดือน
ท้องกับเก้าจะเลือดได้7 เดือน
เอาใบมา
ครับผมเอาพี่น้องเอกสารมีด้วยครับเด้อ
เอามา
เอาครับผม
ผู้ใดบ่จักเก้าเจริญ
เมื่อนี้ก็แสงแดดเนี่ยแดดจ้าพี่น้อง
โอ้
ทายใส่แดดครับ
ยเก้าเจริญ พอเก้าเจริญนี่พ่อเจ้าแบงค์แม่เขาหัก
ครับ
บิ๊กไอฟาร์มควายไทยเด้อ
นี่แหละพี่น้องท้องแล้วได้พี่น้องเด้อ
ลูกพิษโลก
ครับ
โอ้ยงามอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นลูกที่ใดพ่อ
เอาพอ เป็นลูกที่สามค่าทองเด้อ
ลูกที่สามในท้องเนาะครับเนาะ
แมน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 
พี่น้องครับเอาเบิ้งหน้าตาพี่น้องครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับบัดนี้
เอามามาโอ้ยแม่งบักกะเบียเจ้าแม่อีแม่คำต้น
มาพี่น้องเบิ้ง ครับ
ตาแต้ม
ตาแต้มแจ่มจ้ำเลยพี่น้อง
แจมเจ้ากาจ้ำ
ตาแต้มแจ่มจ้ำเบิ้งข้อพี่น้อง
เนี่ยก็จะเป็นหลายพี่น้องเอ้ยป๊าดบักเผาเจ้าแม่
เนี่ย ครับเบิ้งเลยครับเด้อเอา
โอ้
เนี่ยเรียกเพิ่นลายพี่น้องเบิ่งจีบเล็บจีบเล็บกะล่าไงพี่น้องเป็นจีบเล็บกะล่าไงตุ้งเท่านี่ขาว
คัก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  ตีบเล็บก็
เบิ่งพี่น้องเบิ่งกำไลเก่าข้างหลังก็มีนะพี่น้อง
เพิ่นสมตนสมโตเพิ่นโอ้ขวนจอมงาม
เนี่ยขวัญดีพี่น้อง
ขวนงามขวนหาบเงินหาบทองตีคู่ไปหากัน
เนี่ย โอ้เบิ่งข้างนี้แล้วข้างโพเลสนะพ่อเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง
เบิ่งข้างพุ่นแล้วข้างพี่เพราะว่ามันเกี่ยวไปตกสวาปาบคือเก่า
ขวัญดีพี่น้องครับ
โอ้ยหนังสุดเอมาคักเลยนี่นี่เห็นเนาะ
โอ้เหลงแล้ว
มันกดลงมันกัดตะกี้บ่โดดออก148 149
ครับเอาเบิ่งหน้าตา
เป็นสายเอาสายเพชรอุดรเด้อ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน้าตานะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเมื่อแรงเจ้าได้ไอ้ย้อนอยู่ข้างลำโพงอยู่หน้าลำโพงเลยเมื่อแรง
โอ้มื้อแรงมีงานพอดี
บุญบั้งไฟบ้านซ้ำสูงมาเอาบุญเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นผู้นี้ได้ย้อน
ครับ ได้ไปย้อนอยู่
เออ
เนี่ย
ได้ย้อนอยู่หน้าลำโพงเลยบ่แม่นอยู่ข้างเออ สายเพชรอุดร
พี่น้องตานี่แต้มใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เออแต้มใหญ่
แต้มใหญ่ครับปากเป็นไง
ไม่คอไหม
เนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงต้นโตครับ
7 เดือนเอ้า
เบิ่งช่วงโตเพิ่นเอา
7 เดือน
เอาพอวนเบิ่งไทยนะครับ ชมเบิ่งไทยนะครับ
เฮ้บเฮ้บเฮ้บเอ้ย
ไทยบักงี้เลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับผมไทยใหญ่
เจ็ดอะ ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดข้อกันเฮ็ดข้อกันเฮ็ดข้อกันประตูสีใหญ่เด้อ
ครับเอาจุ
ที่ออกบ่ได้ <laughs> เพียแล้ว
เพิ่นจะฮ้อนแดดแน่พี่น้อง
ฮ้อนแดดทั้งเหงียกกระพอง เอา
เนี่ยไทยกันกลางแดดเลยพี่น้อง
เอา
ครับ
วนมาอีกละเออ
เอาวนมาหัววนมาทวนเนี่ยพี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ
เอาเอามาล่ะมามา
จุงบ่อยากย่างแล้ว
เซาแล้วมันเซาแล้ว
อยากเข้าห่ม
ฮ้อนอันย่านเมื่อแรงกับย่านฝนตก
เอาพอจัดท่าอีกครับ
เอามามามา
เอา
ไป
อยู่ขึ้นจักหน่อยบัดนี้อยู่ขึ้นจักหน่อย
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้มันหนัก
ขาหลังเพิ่นบ่ทันได้เหยียดปานใดครับ
เอา
ขาหน้าอีกจึกนึงพอพอเอาสิกายแล้วบัดนี้เอาพอบัดนี้เอาบัดนี้
เอาควายแม่นี่ความสูง147บวกลบสถานะผสมท้องกับเก้าเจริญได้7 เดือนเด้อ
ครับ
เอาเปิดคะแนนให้พี่น้องต่อรองไว้
ครับ
12.9 คะแนน
โอ้เปิดไว้ 12.9 ก็คือ
20,000
129,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ถูกต้อง
ครับ 129,000 บาทรับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
รับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์เด้อคันว่าพญายไก่รับประกันให้เราเด้อไปอยู่กับเพิ่นได้ล่ะเด้อไปโอ้ยมันเข้าห่มบัดนี่มากินน้ำก่อน
เอาบัดนี้
โอ้ยเศร้าหาบแล้วค่อย
ครับโอ้แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่
อยากกินน้ำกินน้ำ
แม่ใหญ่แม่
น้ำกินน้ำกินน้ำ
ครับ
เดี๋ยวกินน้ำก่อนละเดี๋ยวเจ้าโตคุณก้อนบัดนี่โอ้ยพี่น้องก็ทั้งแดดบางหันกันคือเมือดบัดนี่บัดคือแดดบัดนี่เงือดไหล
ครับเอากับแม่ที่สองครับเนาะ
เออมา
เอาแม่ที่สอง
โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้เพิ่นก็ละฮ้อนแล้วพี่น้องแดดออก
เริ่มฮ้อนแล้ว
เริ่มฮ้อนแล้วเอาทายกันกลางแจ้งเลยเพราะว่าค่ำมาฝนเพิ่นสิตกพี่น้อง
เดี๋ยวจังเปอยู่ห่มมาละมามามาใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยสีงามแต่กล้วยตัวนี้เนาะ
ครับ เอาจัดท่าได้พอเออท่านี่แหละเอายกเลยครับ
อ่ะมา เอา
เอาแม่นี่เป็นจังไดครับผม
เอาแม่นี่ความสูงเพิ่น141บวกลบเด้อ
141บวกลบ
สถานะผสมกับเจ้าซันได้30 วัน
อืม
เมื่อนี้วันที่10พอดีเนาะ
ครับเอาเบิ่งเอกสารเนาะ
มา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 เจ้าสั้นเป็นผู้ใด
เอกสารใบเกิดใบผสม
ไปทางไหนล่ะคุ้ย <laughs> น้องมัน
ไล่นอนครับผม
เอานี่ตีแม่นบ่
แม่นไล่นอนนี่แหละครับ
เอา
เจ้าสั้นเนาะครับเนาะ
นี่ละเจ้าสั้นเอาพอเจ้าสั้นเป็น พ่อเพิ่นเป็นในปังแปดริ้วเด้อ
ครับ
สายทองสุกกับแม่น้ำหอม
ครับ
สายสุดหล่อ ส.สมัยฟาร์มเด้อ อยู่ขอนแก่นเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เฮานี่เนาะ
ดีเบิดนั่นละ พ่อพันธุ์สายพัฒนาซุมื้อนี่เนาะ เอาเก็บไว้
เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
หนึ่งตัว
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอาครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ บัดนี้เอา
เอา เบิ่งหน้าตา โอ้ย หน้าตาสวย เออ โอ้โห หมู่เจ้าอย่าลูบหม่องนี้เด้อ มันคม นี่ลูบหม่องนี้เด้อ นี่หม่องนี้อย่าห้ามลูบเลยมัน
ยืนยกยืนนั่นดี เป็นตาหัวเบา
เอ้า อันนี้ก็ได้ยอดนำหมู่ นี่ ครับ พี่นะ
โอ้
ได้ยอด ได้ยอด บุญบั้งไฟเฮาแรงเด้อ ละ
หัวหมอทอง ทรงเขานี่ เขาตกกันซ้อนงามพี่น้อง
แม่นแม่น ตกเขา ตกกันซ้อน นี่มีลูกตัวเดียวเด้อนี่เด้อ เบิ่งขันเขาเด้อพี่น้องเด้อ
เกียร์เลยนี่ ขวัญคู่ครับผม
กล้องคู่
หนึ่ง
โอ้ย หน้า
เป็นควายสีดอกเหล้า เอาเบิ่งอ่องคอครับผม
เอาเบิ่งอ่องคอก่อน
เนี่ยพี่น้อง คอสองอ่องเด้อครับผม เนี่ยเบิ่งอกเผาพี่น้อง อกเผานี่ยังย่อนเลยครับ
แม่น ขวัญจับงาม ขวัญคือกัน
ขาวพี่น้อง เบิ่งกีบเล็บกีบเท้าครับผม
กีบเล็บมุ่น
ครับ กำไลมีขาดทั้งหลังนะพี่น้องเด้อ
เอา
ขวัญดีคือกันพี่น้อง
ขวัญตกไอ้นั่น เนี่ย เบิ่งข้างพุ้นแล้วข้างพี้เด้อ
ขวัญ
เออ
นี่เป็นควายที่ลำโตยาว
เอาเบิ่ง เบิ่งท้าย เบิ่งท้ายให้เพิ่นเบิ่ง เออ
เบิ่งท้าย
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อ เป็นตัวผู้
โอ้ พี่น้องเบิ่งหางครับ เออ เบิ่งหางเบิ่งท้าย พ่อจัดท่าท้าย เออ นี่แหละพี่น้อง
เอา
ควายสีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
สีดอกเหล้าแท้เด้อ ควายตัวนี้งาม
สีดอกเหล้า
ก็ถือว่าโอเค
ครับ ผู้ใดได้ไปนี่ก็ถ่ายจักหน่อย
ถ้าอีกได้ 45 มื้อบ่ทันได้แจบใจเด้อพี่น้อง ให้มันตกได้ 2 เดือนซะเด้อ
ประมาณ 60 วันเนาะ
แม่น 60 มื้อซะ จังตรวจท้อง
ครับ
เฮาจังเหลียวเห็นอยู่กับหมอหั่นแม่นเด้อ
แม่นครับ เพิ่นจัง เอาพ่อเอาวนมาพี่เลยครับบัดนี้
อ่ะ เอาล่ะ มา มาวน มา มาให้เพิ่น เดี๋ยวพ่อสิพาเข้าฮ่ม บางหันกัดบดดิ หัวตาแดดนี่พี่น้องนี่
ครับ
เออ เอา
เอายืนงามๆ
นี่ล่ะ เออ
โอ้ มารับ
เว้ย เอา ควายแม่นี่ความสูง 141 บวกลบ สถานะ ผสมกับเจ้าซัน ได้ 30 มื้อเด้อ มื้อนี้วันที่ 10 มิถุนา
ครับ
รอตรวจท้องให้มันแจบใจกะอีกจักเดือนหนึ่งเด้อ
ครับ
30 อันนั้นกรกฎา
ครับ
จังตรวจท้อง คันเพิ่นบ่ทันได้ขึ้นเด้อ
ครับ
เฮาจังได้เบิ่งกับหมอได้ มันสิเป็น
พี่น้องเบิ่งการยืนลำโตยาวแฮงพี่น้อง
ยาวยาว
ยาวแล้วเราก็ยืนยกดี
แม่น โอ้ พี่น้อง เปิดไว้ เปิดคะแนนไว้ให้พี่น้องซะ
ครับ
ควายก็ฮ้อนแล้วเซา
<laughs>
บางหันครึ้มคักแล้ว หัวตาแดด เปิดไว้ 69 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้ 69 คะแนนก็คือ 69,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
มา เออ อีหล่า
69,000 บาทเนาะครับเนาะ ควายยังสดเด้อพี่น้อง เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับผม
ตัวเดียว
เนี่ย พี่น้องเบิ่งเลยครับ
ติดเต้าให้เพิ่นเด้อล่ะเด้อ
สีสันพี่น้อง
แต่ว่าก็
นะ
ก็คิดว่าเพิ่นก็สิเสื่องมาดีอยู่ดอก เพิ่น มันก็บ่อ้วนบ่จ่อยปานใดก็พอดี
หุ่นพอดีครับผม
เออ เอา เบิ่งท้ายเบิ่งหยังอีกรอบเด้อ อ่ะ
จงยางเลยพ่อ
โอ้ย ยาว
โอ้ย ยาว ลำโตยาวครับ
ยาว ยาว สีก็งามเด้อ
เอาเกี่ยวลงมาพี่พ่อบัดนี้
ถืกแดดก็แฮงออกแสง
ครับ
เอา
ฝากพี่น้องนะพ่อ
เอา เอาขอบคุณเด้อ อีแม่กนกรัฐไปขามสะแกแสง อีพ่อเกมบ่าวเกมไปโกสุมพิสัยเด้อ แล้วก็อีแม่ราตรี เอาคลิปที่ 62 นั่นแหละเด้อ
ครับ
เอาให้คำๆ คุ้นๆ เลี้ยงง่ายๆ เด้อ จากคอกควายพ่อใหญ่ไก่ กดติดตามช่องใบบุญชาแนลให้ตู้ข่อยแน่กับเพจใบหยกใบ
ใบบุญใบหยกฟาร์ม
เออ ใบบุญใบหยกฟาร์มเด้อ อยู่ในเพจเด้อ
อยู่ในเพจนะครับผม
เอาสิลงให้พี่
สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
เออ ครับผม เอา
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ